ความเชื่อมันมีผลจริงๆค่ะ นะคะ เคยได้ยินเรื่องของกบสามตัวหรือยังคะ เอ้ยใครเคยได้ฟังนิทานนะคะนิทานนะคะเพราะว่าถ้าไม่นิทานเนี่ยกบพูดไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ปกติแล้วกบพูดไม่ได้ค่ะนะคะก็คือนิทานเรื่องกบสามตัวนะคะก็ วันหนึ่งนะคะ มันเป็นหมู่บ้านกบมาหมู่บ้านกบนะคะแล้วเขาก็จะคือเจ้ากบสามตัวนี้เขาก็ออกเที่ยวกันหากินปกติอะ แต่อยู่ดีๆก็พลัดตกหลุม ซึ่งมันเป็นหลุมใหญ่ แล้วก็ลึกพอสมควรเลย ทำให้กบสามตัวนี้พอตกลงไปในหลุมแล้วกระโดดขึ้นพยายามกระโดดขึ้นแล้วมันกระโดดไม่ได้ พอมันมีแบบเหมือนกบตกหลุมแล้วเนี่ยก็มีชาวบ้านกบถูกไหมคะ <laughs> นึกภาพนะชาวบ้านกบมาล้อมหลุมตัวเนี้ย ว่าแล้วก็แบบมองไปหูลึกจังเลย มันจะกระโดดขึ้นมาได้ไหมล่ะเนี่ย อีกตัวนึงก็บอกว่า ท่าทางจะไม่ได้หรอกนะกบชาวบ้านค่ะกบชาวบ้านนะคะก็แบบ เอ้ย ดูแล้วมันลึกมาก มากบอย่างพวกเรากระโดดขึ้นไม่ได้หรอก ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะชาวบ้านอีกตัวหนึ่งก็บอกว่า แต่มันก็ต้องลองอ่ะแต่ดูแล้วก็ไม่รอดอ่ะนะ เพราะฉะนั้น คุณว่าคุณเป็นกบสามตัวน่ะ คุณจะมีแรงกระโดดไหม อ่ะแต่เผอิญ มันก็ต้องลองใช่ไหมกบตัวแรกก็เลยลองกระโดดขึ้นมาค่ะ ปรากฏว่ายังไงนึกภาพเดาสิ กระโดดไม่รอดค่ะ กบตัวที่สองก็กระโดดอีกค่ะไม่รอดค่ะไม่ขึ้นมาค่ะกระโดดไม่พ้นปากหลุมตัวนั้น แต่กบตัวที่สามค่ะ กระโดดขึ้นมาได้เลยค่ะ กระโดดขึ้นมาเลยแล้วชาวบ้านกบก็แห่มันมา ลุมแบบ โอ้โหแบบเก่งมากอ่ะทำยังไงถึงกระโดดขึ้นมาได้ ก็ถามกันใหญ่ เจ้ากบตัวที่สามก็ทำท่าแบบนี้ค่ะ ทำท่าอย่างนี้ค่ะ ทำท่าอะไรคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินกบตัวที่สามเป็นใบ้หูหนวกค่ะ เป็นใบ้หูหนวก ไม่ได้ยินที่เสียงที่ชาวบ้านพูดว่ากระโดดขึ้นไม่ได้หรอก หลุมมันลึก ยังไม่มีกบตัวไหน ตกลงไปแล้วกระโดดขึ้นได้เลยต้องตายแน่ แต่กบตัวที่สาม ไม่ได้ยินอะไรค่ะ ใช้พลังของตัวเองเต็มที่กระโดดขึ้นมาจาก ก้นหลุมขึ้นมารอดได้ เช่นเดียวกันค่ะกับธุรกิจนี้ค่ะ ขอให้คุณมีความ ตั้งใจแล้วก็เชื่อใน ระบบการทำงานของการทำงานของทีมเรา ระบบแผนการตลาดที่จ่ายรายได้แน่นอน และมีคนทำได้ด้วย ขอให้คุณอย่าฟังเสียงคนอื่นค่ะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ ว่าคุณต้องการอิสรภาพที่มันยิ่งใหญ่ของชีวิต เราจะไม่ยอมให้สถานการณ์บางอย่างมากำหนด เราจะไม่ยอมที่จะตกหลุมความคิดของความ ไม่มั่นใจ ความไม่เชื่อ และก็ความท้อแท้หรือคำพูดของใครบางคนค่ะ เรายังคงที่จะตั้งใจที่จะเปลี่ยนชีวิตเราโดยการกระโดดเต็มที่ค่ะสำหรับปีบัญชีหน้าทุกคนทำได้ค่ะ รับเงิน2 ล้านด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ